สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุครับ จากภาพนะครับ นักเรียนคิดว่ารถยนต์คันนี้กำลังทำอะไรครับ เติมน้ำมัน เติมพลังงานไฟฟ้าครับ ก็คือเติมพลังงานไฟฟ้าครับนักเรียน ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ได้มีรถพลังงานไฟฟ้านะครับ ได้ออกมาให้เราเห็นเป็นบางส่วนแล้วนะครับ และในอนาคตนะครับ เราไม่ต้องใช้พลังงานของน้ำมันเลยครับนักเรียน สำหรับงานในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มสีขาวนะครับ และทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ การนำไฟฟ้าของวัสดุนะครับ วันนี้นะครับทำแค่หน้าเดียวเท่านั้นนะครับ นักเรียน